ใช้ iphone ใช้ iPad เครื่องค้าง เครื่องช้า เครื่องมีปัญหาจุกจิกต่างๆ นานา อยากจะให้เครื่องมันกลับมาเหมือนเดิม ตั้งค่าให้มันเป็นเครื่องใหม่ โดยที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายๆครับ แล้วเดี๋ยวตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อๆไปให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องเครื่องช้า เครื่องแฮงก์เครื่องอืด หรือว่าเครื่องมีปัญหาต่างๆ นานานะครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็จะหาวิธีให้สำหรับท่านที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็คือทำการ restore เครื่องนะครับคือหรือถ้าพูดในนามที่เราเข้าใจกันก็คือคืนค่าโรงงานหรือว่าตั้งค่าตามเดิมของเครื่องนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรเพราะว่าบางกรณีหรือบางทีเนี่ยเราใช้มือถือเรามานานๆปุ๊บปรากฏว่าเครื่องเรามันช้าอืดแล้วนี่เราแก้ปัญหาแล้วมันก็แก้ไม่จบสักทีนะครับ จริงๆแล้วเราต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยหนึ่งจะมาบอกวิธีสำหรับท่านที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ก็เราจะเข้าไป restore เครื่องได้นะครับ เราจะต้องมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านจะต้องต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ บน iPhone ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นใช้ซิมการ์ด 4G หรือว่าจะใช้ Wi-Fi ที่บ้านของท่านก็ได้นะครับ เมื่อต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้ท่านกดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ พอไปที่เมนูตั้งค่าเสร็จนะครับ จะเห็นว่าด้านบนเห็นไหมครับ เขาจะเขียนว่า Apple ID iCloud ตัวนี้ครับ ให้กดเข้าไปก่อนนะครับ พอกดมาในหน้านี้เสร็จนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอคำว่า iCloud อยู่เห็นไหมครับ กดไปที่ iCloud ครับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปนะครับ พอเลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่าค้นหา iPhone ของฉันตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดนะครับ ปิดอยู่นะครับ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย แต่ถ้าเปิดเหมือนเครื่องของหนึ่งเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถูกเปิดอยู่นะครับ ให้กดเข้าไปครับนะฮะแล้วเข้าไปปิดซะก่อนนะครับนะฮะโยกปิดนะครับ พอโยกปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะถามหารหัสผ่านนะครับของ Apple ID ของเราเองนะครับ ก็ให้เรากรอกเข้าไปนะครับ ในที่นี้หนึ่งก็จะกรอกลงไปนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดปิดครับ นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาได้ทำการปิดการค้นหา iphone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ back กลับไปครับ นะฮะ back กลับไป พอหลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่ การตั้งค่านะครับ ตัวหลักนะครับ แล้วเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปนะครับ แล้วมาที่คำว่าทั่วไปครับ นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงไป ล่างสุดเลยนะครับ จะเจอคำว่า reset นะครับ ให้กด reset ครับ นะฮะ พอ reset เสร็จปุ๊บนะครับ มาในหน้านี้นะครับ ให้เราเลือก ลบข้อมูล เนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดเนี่ยครับ กดอันที่2นะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่าลบข้อมูลตอนนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าลบข้อมูล iphone ครับ กดยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ลบข้อมูล iphone ในขั้นตอนนี้รอครับ ระยะเวลาจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับปริมาณข้อมูลของเครื่องเรานะครับ เป็นหลัก ส่วนข้อมูล ที่เราอยู่ในเครื่องเราเนี่ยมันจะหายหมดนะครับ ยกเว้นว่าก่อนหน้าที่เราจะทำการล้างเครื่องเนี่ย เราได้ทำการ มีการเปิด เก็บไว้ใน iCloud มันก็จะอยู่ใน iCloud ของเราอยู่แล้วนะครับ เราก็เพียงแค่ใส่ Apple ID เราลงไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเลือกให้มันดึงเอาข้อมูลที่เรา backup เก็บไว้ออกมาก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ กรณีที่1เคยเจอเยอะมากเสมอก็คือ อาการของเครื่องที่มีปัญหาคือเครื่องดับเองติดเองเนี่ยเคยเจอนะครับ กรณีที่ว่าพอทำการ Restore หรือว่าทำการดึงเอาข้อมูลเก่าที่เราเคย backup เอาไว้อะครับ เอาออกมาอีก ปรากฏว่าเครื่องมีการอาการติดติดดับดับ นะครับ เป็นเพราะว่าไฟล์ที่มันเคย backup ไว้เนี่ยมันเป็นไฟล์ที่เสียก็เจอมีก็มีนะครับ หนึ่งจึงแนะนำอยากให้ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะแก้ปัญหาการเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตั้งเป็น iPhone เครื่องใหม่ไปเลยครับ แต่ว่าเรายังใช้ ID Apple ของเราตัวเดิมได้เช่นกันนะครับ แต่เราไม่ต้องไปเลือก กู้ข้อมูลเรากลับคืนมาครับ มันก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ พอขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไป ตั้งค่าต่างๆเลยนะครับ ก็กดภาษาไทยนะครับ กดไทย ครับ นะฮะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตั้งค่าด้วยตัวเองครับ นะฮะ ถ้ามี Wi-Fi เราก็ใส่ Wi-Fi ของเราไปนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ในนี้หนึ่งก็จะใส่ Wi-Fi ลงไปนะครับ เมื่อใส่สัญญาณ Wi-Fi เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้าร่วมครับ แล้วก็กดถัดไป กดดำเนินการต่อ อันนี้เขาจะให้เราตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือ ในที่นี้หนึ่งยังไม่ตั้งก็กด ตั้งค่าภายหลังนะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชม ต้องการจะตั้งก็กดว่าลองอีกครั้งนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราสแกนนิ้วมือนะครับ ตั้งค่าภายหลังนะครับ ในที่นี้เพื่อความรวดเร็วครับ เขาจะให้เราใส่รหัสตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ท่านผู้ชมก็ป้อนใส่ลงไปนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบจำนวนล็อกหน้าจอ 6 ตัว อยากได้แค่ 4 ตัว ก็กดตัวเลือกรหัสนะครับ แล้วก็เลือกเป็นรหัส 4 หลักตัวนี้ครับ มันก็จะเป็น 4 หลัก นะครับ เห็นไหมครับ แต่ในที่นี้นะครับ 1 จะยังไม่ตั้งรหัสนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ตั้งเหมือนกันก็กดตาม1ได้เลยนะครับ แต่ถ้าตั้งก็กดใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ 1 ยังไม่ตั้ง 1 กดตัวเลือกตัวนี้ แล้วก็บอกว่าไม่ใช้รหัส นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช้รหัส เขาก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ พอมาถึงหน้าขั้นตอนนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับว่า กู้คืนจากข้อมูลสำรอง iCloud นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการจะดึงข้อมูลเก่าของท่านผู้ชมกลับมา ก็ให้เลือกกู้ข้อมูลสำรองตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของอาการเรา ค้างช้าหรือว่าตัวเครื่องเรามีปัญหาเราต้องการจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการ Restore หรือตั้งค่าใหม่ของเครื่องอะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้แนะนำให้กู้คืนข้อมูลนะครับ ให้เลือกเป็นตั้งค่าเป็น iPhone เครื่องใหม่นะครับเนี่ยครับ เราก็มากดตั้งเป็น iPhone เครื่องใหม่ครับ นะฮะ พอถึงในหน้านี้นะครับ เราก็ใส่ Apple ID ของเราลงไปนะครับ เมื่อเราใส่ Apple ID ของเราแล้วนะครับทีนี้เราก็กดถัดไปเลยครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านของเราลงไป พอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มี Apple ID เป็นของตัวเองนะครับ แล้วอยากจะสมัคร Apple ID เป็นของตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงกด ที่มุมด้าน ขวามือของท่านผู้ชมครับ จะมีตัว i ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวหนึ่งใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปวิธีการสมัคร Apple ID ด้วยตนเองนะครับ แล้วกดถัดไปครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเรากดยอมรับครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราจะเลือกเป็นดำเนินการต่อหรือกำหนดเองก็ได้เช่นกันนะครับ ในที่นี้เราก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับ นะครับดำเนินการต่อ ครับ กดไปเรื่อยๆครับ แชร์กับนักพัฒนาแอปนะฮะ มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ iPhone ครับ เราก็กดเริ่มต้นกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้ iPhone ของเราที่มีประสิทธิภาพกลับมาเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆเลยนะครับ ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน 1 โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ